อ่ามื้อนี้
พี่น้องจ๋า มาเด้อมาเด้อ หากินของสูงจ้าพี่น้อง
ของสูง
ใกล้บ้านนี่ล่ะบ่ได้ไปไกลดอก ตอนแรกว่าสิเอามือจกกันล่ะ ไม่ไกลไม่ไกลนี่มาให้เพิ่นเบิ่งไข่ กัดก็แล้วไว้ว่า
เต็มถาดแล้วพี่น้อง โตมัน
แม่มันนั่นเด้
โตมันได้เต็มถาดแล้วแดงจึงคือ
เอาห้างนี้เอาห้างนี้
นี่ห้างนี่แฮงไง
สิมีบ่เบิ่งก่อน มีอยู่
อืม
มันก็สิอั่นบ่ค่อยกัดเราปานใดมันก็กัดอยู่นั่นนะแต่ว่าอั่น
ทาแป้งพี่น้อง
ใส่แป้งนะพี่น้องอย่ามาด่ามาเด้อว่ามดสิตายก็ซ่าแม่มันเถาะมดข่อยเรือนข่อย
บ่ตาย
มดเรือนข่อย
หมดตายยาก
พู้นมันกัดขาข้อยแล้ว
อืม เต็มถาดเต็มถาด
แม่มันน่ะเต็มถาด ไปเอา ค่อยๆค่อยๆเฮ็ดแรงมันสิ
เออห้างหมกใหญ่เด้อพี่น้องตัวนี้
ถูกตาเจ้าของ พอมันลงพู้นมันอยู่เทิงพู้นเออนั่นล่ะ เอาให้มันเบิดเบิดพู้น เดี๋ยวข้อยไล่มดให้ ยังบ่เบิดยังบ่เบิดแรงๆข้างล่างอั่นเออ ไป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 
โอ้ย โอ้ยเท่สิได้กิน ซื้อโลดเด้อพี่น้องเอ้ยโลละหกร้อยก็ซื้อซะ เท่สิได้กินออกฮ้อน เบิดโตแล้ว เออ
เอาแม่มันออกมัน ให้แม่มันไต่ออกตัว ก่อนแม่มันกำลังไต่ออก เราก็สิจ่งไว้แต่ไข่มันตัวจ้าพี่น้อง เราก็สิเรียกออกมัน เฮ้ยอันซ่อนแม่มัน
หลายบ่ได้หลายบ่เถื่อน
ได้ตื่มกันอยู่
คือได้หลายเติบตัวละ
เราก็ปล่อยให้แม่มันไต่ออกก่อนเด้อ
แม่นไปเฮ็ดห้างใหม่ไปไข่อีก
นี่ให้มันเฮ็ดคือรังขึ้นเทิงต้นยางพี่น้อง
โอ้ เฝ้าพี่น้องเอ้ยเออถือกัดถิ่มไปเถอะ
ไม่ มี ไข่อยู่ไสล่ะ
นี่
ไข่น้อยเลย อย่าไปตีมันถูกเจ้าของติ ห้างหน่อยห้างหน่อย มีห้างใหญ่อยู่เลยแต่ว่าบ่ถึง วิธีการหา อะไรนะ ไข่มดแดงฉบับใหม่ ไปได้อันยังก่อ ไปได้อาวุธมาใหม่พี่น้องมาหันมันบ่ถึง
มันยืดสูงปวด ปุ่นเห็นบ่ครับไข่บักแงง
มดแดงสิกัดเด้ออย่าเข้าไปใกล้
ออก ออกข้าง
ก็ต้องค่อยๆเอาค่อยๆเก็บ
ออกข้างกับพวกกัน นี่ครับยังไข่ใหญ่ งาม ไข่เต็มแล้วนี่ เบิ้นไข่ฝา เบิ้นเลยเฮ้ยพุ่นไปห้างเชิง มีบักหลายห้างเหี่ยวห้างนี่ก่อนเด้อ
ตัดติล่ะตัดซะก่อน
มาตัดเด้ใส่เลย ได้ปะ อืมเต็มคาราเบล
ห้างไงห้างไงพี่น้อง
ห้างไง
เดี๋ยวเดี๋ยวห้างหน่อยก่อน
คุณสองห้างบักไง กวาด
โอ้ย ล่มก็ได้
<laughs> มี มีแต่กันไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าได้ปะ
หาทางก่อน
เออ เฮียเบิร์ดเลยเฮ้ยห้างนี่
โอ้ยเฮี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 ย
ห้างนี่ห้างเฮียเบิร์ดเลยเอาห้างนี่ก่อนเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาแนวคำก่อน เทเทเท อีหยังขาวขาว
ขี่ไม่ตัวนี้ ว่ามันไข่
ว่ามันไข่อีหยังล่ะพี่น้องมันมีไข่มันบ่ล่ะ ขี่ไหมหรือมันผึ่งไข่เฮ้ย มันเขาก็ไข่ตัวนี้บ่เคยเห็นได้นี่เที่ยแรกได้นี่
แม่นบ่ เอามันคือเป็นสั่น
เพิ่นยกออกเบิ่ง ป๊าดแปลกคักพี่น้องไข่เริ่มต้นมันบ่นี่หรือจังได
คือขี่ไม่
อีหยังคือเป็นแนวนี้ เบิ่งซูมไปใกล้ๆมันเป็นไข่น้อยๆ
ไข่อีหลี
ไข่มันเขาก็ไข่บ่
อืม
ป๊าดเคยครั้งแรกในชีวิตที่เคยเห็น อ๋อมันเขาก็ไข่
ไข่นี่น้อย
จนว่าโยดป๊าด
เสียดายวะ
มึงนี่ล่ะ
แต่มันไข่เต็มเนี่ยบู๊ย
อีหยังนี่คือเป็นป๊าดโถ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 
เสียดายเลย
มึงนี่ล่ะโอ้ยว่ามันไข่มัน โอ้ยดีใจเบิดปื๊ดมันกับแม่นไข่มันอยู่แต่มันเป็นไข่น้อย พี่น้องจะเบิ่ง อื้อหือ
ไปเอาไปไว้ต้นมันคือก็